บายบาย好漂亮。สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สะใภ้จวง Taiwan พามาย่างเล่นว่างหลงปีจ้าอยู่หยวนซาน yilan จ้า บรรยากาศดีจ้ามื้อนี้บ่มีฝนจ้า อยู่นี่ก็สิมีร้านขายกาแฟ ร้านขายของกินของฝากจ้ะ ก็เห็นมีร้านไอศกรีมกับร้านพิซซ่าพร้อมอยู่ทางนู้น จ้ะ 要是什么？ ice cream 草莓吗？โทบี้อยากกินไอศครีมหนาวไปนี้ยังกินไอศครีมอยู่哎呀，好。你很热还是喝起来很热？
喝起来很保暖。
很热，好可怕！ Oh my god！
因为我不会喝。
<laughs> 哎，小心！好想吃啊，好想跟弟弟吃哦，可以吗？
不能吃啊！
那个太大只了吧？
什么特单吃？
冰棒。
可以吗？
没有爱哥哥的。
<laughs> 这个是ไปกันต่อจ้ะ <laughs> เมื่อกี้นั่งกินไอศครีม มาเบิ่งปลา อ้าวตาเจือโทบี้小心
那是什么？
อาหารเต็มเลยจ้ะปลาบ่กิน
要吃吃娃娃。
ปลาอิ่มแห้ง เต็มเลย
一个人要包2000块。
อาหารปลา10 เหรียญ他不吃了，你看都在水里面都是那个，他不吃了，很多人喂他，太多人喂他，他不吃了。 <laughs> นี่งอแงอันดับหนึ่งอะเนี่ย งอแง ขึ้นมา
妈妈，他们两个在谈恋爱。
กะมาย่างเล่นกันชิลๆได้จ้ะมานั่งกินกาแฟ บรรยากาศดีๆจ้ะแต่ว่าถ้าฝนตกนี่ <laughs> ก็สิมีร่มอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใดจ้ะ ไปจ้ะกลับหม้องจอดรถกัน ง่ายนี่ไม่ขายอันนี้จี้ตั้นเก่าอ่ะจ้ะ
要吃阿嬷买，吃鸡蛋糕。
ตรงนี้เป็นหม่องจอดรถจ้ะมีสองหม่องนะจ้ะหม่องตรงนี้ตรงทางเข้าด้านนอกแล้วก็เข้าไปจอดตรงทางในตรงที่เป็นห้องน้ำได้จ้ะ แล้วก็มีหม่องนี้ อันนี้เสียเงิน50เหรียญจ้ะ ตอนนี้มาเบิ่งสนเปลี่ยนสีอยู่อีกหม่องหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบน้อยๆคือกัน ช่วงที่เปรี้ยวมานี่ก็แดง แต่ว่าถ้า ลงคลิปแล้วจักสิยังแดงอยู่บ่แดงจ้ะ บ่รู้ว่าสิตัดคลิปเสร็จตอนใด
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes.
แปลว่าซัวคลิปเปรี้ยวสิตัดลงนี่ก็ <laughs> ต้นสนเปลี่ยนสีนี่บ่แดงสิเราจะทุกคนน่ะสิโรยมาแล้ว <laughs> บ่รู้ว่าสิตัดคลิปเสร็จตอนใดจ้ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเปียวกาฝากติดตามสะใภ้จวง Taiwan นะจ๊ะทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพี่